เดี๋ยวเรา
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเมื่อนี้เราจะเคี้ยวข่าวแล้วทุบหมอข่าวที่แหกตาวงหลอกอมพมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
อนาคต เราจะเงิน แต่
ถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตากฝากฝังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน
แผ่นดินไทยดังเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่คอมสัตว์ลองโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความพาใจเจ้าตาทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพโนงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงนอกออกออกจากกรุงศรีไปเขาตีเมืองจันทร์
ขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยที่ติดตามผมทนายโสนิ สุวรรณี วันนี้ เป็นวันที่ครบระยะเวลาในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะต้องมาพบพี่น้องชาวไทยของเรา นะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยที่ ห่วงใย พระพุทธศาสนา ในประเทศไทยของเรา นะครับ ว่า จะอยู่ในสถานการณ์โดนแทรกแซงและทำลาย ในรูปแบบต่างๆจากองค์กรนอกกฎหมาย นะครับและองค์กรการเมือง ได้ทำลายสิ่งเหล่านี้ พี่น้องชาวไทยที่ ต้องการที่จะขับไล่เผด็จการทหาร ออกจากระบบการเมืองไทย พี่น้องชาวไทยที่ต้องการขับไล่ นักธุรกิจการเมือง ออกจากประเทศไทยของเรา ออกจากระบบการเมืองไทยของเรานี่ก็เป็น ความห่วงใยเป็นกรณีสำคัญมาก และพี่น้องชาวไทยผู้รักชาติ ที่ยัง ยังไม่มีความชัดเจนในอุดมการณ์ ที่ผมนำเรียนแล้วทุกท่าน วันนี้ต้องพบกับพี่น้องประชาชนผมเตรียมเอาไว้ นะฮะสามเรื่อง พอระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีปรากฏการณ์น้ำท่วมใหญ่ นี่เป็นเรื่องความห่วงใยของเรา ที่เกิดกับพี่น้องชาวไทยตอนนี้ นะครับหลังจากโควิดมาเนี่ยโควิดยังไม่ได้ส่างซาเนี่ย ภัยพิบัติอุทกภัยใหญ่เกิดขึ้นพายุลูกเดียวเท่านั้นนะ นะจมบาดาลกัน สิบกว่าจังหวัด นี่คาดว่าจะมาอีกสองลูกครับ ไม่รู้จะจมบาดาลกันอีกเป็นกี่จังหวัดแล้วครับ นะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ของคำสั่งปลดเจ้าคณะจังหวัด ที่อยู่ในยุทธศาสตร์หลักๆของประเทศไทยทั้งภาคกลางภาค อีสานและก็ภาคตะวันออก สิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็น อะไรบ้างที่อยู่เบื้องหลังในวันนี้ผมจะนำเรียนพี่น้องผู้ฟังรายการ ที่สนใจและติดตามเรื่องนี้ และก็ล่าสุดเรื่อง การที่ชาวไทยของเราเนี่ยได้ลุกขึ้นมาตอบโต้ตอบกลับเอาคืน การสมยอมกันระหว่างคณะกรรมการอิสลาม และเจ้าหน้าที่ของรัฐของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ทำให้ประเทศไทยปล้นภาษีประชาชนเป็นหมื่นล้านนะครับ เป็นเรื่องสามเรื่องนี้สะเทือนเลือนลั่น ต่อคนไทยทั้งชาติ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกตอนนี้ ที่ยังฟังรายการผ่าน Facebook ของผมผ่าน YouTube เนี่ย ก็ขอให้รับรู้สถานการณ์สิ่งเหล่านี้ว่ามันได้เกิดขึ้น นะครับเราถือว่าเป็นสถานการณ์ที่สร้างผลกระทบด้านร้ายต่อพี่น้องชาวไทยที่จะต้องทำความเข้าใจกัน นะครับอย่างจริงจังครับ เอาละครับเรื่อง พายุเนี่ย น้ำท่วมเนี่ย ก็นำเรียนนะครับว่าพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ฟังผมทนายโสนิ สุวรรณีเนี่ย ด้วยความห่วงใยจากองค์กร นะครับคุ้มครองพระพุทธศาสนา ขอเรียกร้องไปยังพี่น้องชาวไทยที่ไม่เดือดร้อนเรื่องนี้ พี่น้องที่ยังอยู่ในพื้นที่ พื้นที่สูง ที่ยังไม่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเรามีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยไปครับ ข้าวสารอาหารแห้งน้ำ นะครับบริจาคไปนะครับช่วยกัน นะครับรายการของเราก็เป็นสื่อหนึ่งในการที่จะระดมพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศทั่วโลก นะครับ ให้ผ่านกองงานของภาคประชาชน ไม่ต้องผ่านราชการเพราะราชการของเราทุกวันนี้เป็นราชการที่เต็มไปด้วยการทุจริตฉ้อฉล นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ราชการของเราเนี่ย นะฮะวันนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มละลาย ในการคิด แก้ไขบริหารจัดการทุกเรื่องของประเทศไทยอยู่แล้ว แม้กระทั่งเรื่องภัยพิบัติเรื่องน้ำเรื่องน้ำไม่ใช่ว่าเพิ่งมาปีแรก น้ำนี่ได้ท่วมใหญ่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาหนักสุดปี ห้าสี่ และท่วมมาทุกทุกทุกปีนะครับ ในแผ่นดินไทยเนี่ย ขณะนี้เนี่ย ระบบราชการเองยังไม่ได้ถอดถอนบทเรียนนั้น ในการที่จะตั้งรับแก้ไขปัญหาให้คนไทยแม้แต่เรื่องเดียว นี่ไม่เรียกว่าเราล้มละลายในเรื่องของวิสัยทัศน์และการบริหารจัดการแล้วเราจะเรียกว่าอะไรล่ะครับ นี่เป็นความล้มละลาย ทุกปีที่เราเห็นพี่น้อง ต้องอยู่ตามยถากรรม เผชิญเหตุการณ์ตามยถากรรม เพราะฉะนั้น นายกอบจนายกเทศบาลที่มาจากประชาชนเองก็ตามแต่หรือท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ฟังผมอยู่ นะครับท่านได้กรุณาได้ถอดถอนบทเรียน คำว่าถอดถอนบทเรียนนี่หมายความว่าพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีอยู่ประชาชนน้ำท่วมแน่ ต้องมีมาตรการในการที่จะเคลื่อนย้ายเตรียมเคลื่อนย้ายประชาชนได้แล้วเตรียมเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงของประชาชนเกษตรกร เตรียมเคลื่อนย้าย เครื่องมือทางการเกษตรหรือยานพาหนะของพี่น้องประชาชนไปอยู่ในไปอยู่ในพื้นที่สูงได้แล้ว ต้องสำรวจได้แล้ววันนี้ นะครับ ไม่ต้องสวดมนต์และก็ไม่คิดอะไรกันซึ่งมันไม่ถูกต้องการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพื่อให้เกิดสติปัญญาและขวัญกำลังใจเท่านั้น แต่ในฐานะนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดโดยหน้าที่ความรับผิดชอบต้องมีแนวความคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด ต้องจัดหาพื้นที่ที่ปลอดภัยเอาไว้ในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่ แล้วเตรียมการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับไม่ต้องคอย เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกแล้วว่าพายุจะเข้าอีกสองลูก นี่คือวิสัยทัศน์และการบริหารจัดการที่ถูกต้องและควรจะมีและมันไม่มีในรัฐบาลชุดนี้ และมันไม่มีนานในระบบราชการที่มันล้มเหลวผู้ฟังรายการ เพราะฉะนั้น ข้อเสนอของผมเนี่ยจึงฝากไปบอกพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ที่ไม่ใช่ราชการ เราอาจจะมีพื้นที่ดอนพื้นที่สูงเตรียมช่วยกันไว้ครับ นะเตรียมช่วยกันไว้เพื่อรักษาทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน นี่คือมาตรการที่จะต้องมีให้เกิดการช่วยเหลือกันต่างหาก นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ นั่นคือเรื่องสถานการณ์ภัยพิบัติครับ ต้องทำตามแนวทางที่ผมนำเรียนนี้เท่านั้นจึงจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ นอกนั้นผมยังมองไม่เห็นสิ่งที่มันจะช่วยบรรเทาหรือแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนได้เลย ไม่ใช่ว่าเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับเราเห็นนะครับ แล้วไปช่วยกัน ตามยถากรรม เห็นแล้วไม่เคยถอดถอนบทเรียนเห็นแล้วก็น่าเศร้าใจมาก หมดยุคสักทีหนึ่งกับระบบที่ไม่ ยอมพัฒนาตัวเองพี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ เรื่องที่หนึ่งเอาไว้แค่นี้นะครับ เรื่องสถานการณ์น้ำท่วม นะครับเราก็ต้องเฝ้าระวังกันอีก สี่ห้า วันนี้ก็จะมานะครับและก็อีกเรื่อง นะครับ ก็คือเรื่องชาวพุทธของเรา ชาวพุทธของเราเนี่ยได้รับรู้ ต้องรับรู้ครับว่า วันนี้มีการคำสั่ง ต้องเรียกว่าคำสั่งฟ้าผ่า ถอดถอนเจ้าคณะจังหวัดอยู่ในจุดสำคัญ นะภาคกลางก็พระเทพ สารเมธีขออภัยนะครับอันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์พระธรรมรัตนาภรณ์จังหวัดปทุมธานี แล้วก็องค์ที่สองพระเทพสารเมธีจังหวัดกาฬสินธุ์ใจกลางของ ภาคอีสาน และก็ องค์ที่สามพระราชปริยัติสุนทร อันนี้เนี่ย รู้กันทั่วโลกเจ้าอาวาส วัด หลวงพ่อโสธร ตั้งข้อสังเกตว่า แต่ละตำแหน่งที่อยู่นั้นเป็นตำแหน่ง ที่ชาวพุทธศรัทธาสูงสุด และเป็นตำแหน่งที่รวบรวมศรัทธารวบรวมเงินทอง ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวพุทธไม่น้อย หลวงพ่อโสธรในภาคตะวันออกต้องยกให้ท่านนะครับ กาฬสินธุ์เนี่ยต้องยกให้ ตอนนี้ยังเหลืออยู่หลายพื้นที่ นะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ การต่อสู้กันแล้วเนี่ยถือว่ายังเหลือน้อยอยู่ ภาคเหนือนี่พระธาตุหริภุญชัย เชียงใหม่เจ้าวาดวัดพันอ้น อีสานอีกจุดหนึ่งก็คือเจ้าอาวาส วัดพระธาตุพนม ใต้เจ้าอาวาสวัดนครศรีธรรมราชเหลือเพียง สี่ห้า พื้นที่เท่านั้นนะครับที่เป็นพื้นที่เป้าหมายในการ ที่จะถูกเช็คบิน ผมทำมาพูดอย่างนี้เพราะว่า สถานการณ์วันนี้ชาวพุทธของเรา ต้อง <coughs> คิดให้ลึกสาวหาข้อมูลให้ลึกว่า ทำไม ชาวพุทธของเราชาวพระของเรา จึงมีข่าว ถูกปลดถูกเช็คบิน นะครับในวัดสำคัญสำคัญทั้งทั้งที่ท่านไม่ได้มีข้อมูลว่าท่านปาราชิก ไม่ผิดพระธรรมวินัย พี่น้องที่รักและเคารพครับนั่นคือกระบวนการในการทำลายความมั่นคงของชาวพุทธหรือไม่ พี่น้องชาวพุทธต้องตั้งข้อสังเกตตัวนี้นะครับร่วมกันนะครับ อ่าพี่น้องที่รักและเคารพครับเพราะฉะนั้น พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลาย นะฮะลำดับขั้นที่อยู่ในเถรสมาคมตามพรบสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย จำเป็นจะต้องแก้ไขหรือไม่ อันนี้ท่านต้องพิจารณานะครับฝ่ายกฎหมายอย่างชาวพุทธอย่างองค์กรชาวพุทธอย่างผมเนี่ย นะฮะอยากจะช่วยเต็มที เราก็บางอย่างเราไม่อาจก้าวล่วงได้ นะฮะสิ่งที่เราจะก้าวล่วงได้เราก็จะช่วยทันทีปกป้องพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ในทุกพื้นที่ในประเทศไทยทันที นะครับต้องไปดูพรบสงฆ์และพระราชบัญญัติ พระพุทธศาสนา ว่า เปิดช่องว่าง ให้ กลุ่มนอกศาสนาหรือ ให้ข้าราชการในสังกัดสำนักพระพุทธศาสนาสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับล้วงลูกทำลายล้างทำลายความมั่นคงของชาวพระหรือไม่อย่างไรไปดูตรงนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชาวพุทธห่วงใยแล้วผมเองหลังจากออกพรรษาเนี่ย จะเป็นหน่วยงานกับพี่น้อง ผู้นำชาวพุทธสังคายนาเรื่องนี้เอาข้อมูลเรื่องนี้มาดูกัน ที่เราจะสามารถดูได้ในแง่ของข้อกฎหมาย ที่เราไม่สามารถดูได้ลึกในเรื่องของการเมืองภายในเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราจะวิเคราะห์ให้พี่น้องชาวไทยได้เห็น และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สร้างความกระจ่างให้กับพี่น้องชาวไทย ก็คือเรื่อง ดอกเตอร์ จรูนอันนี้ขอเอ่ยชื่อท่านด้วยความเคารพ ด้วยความชื่นชม นะครับ ท่านดอกเตอร์จรูน วรรณ กสินานนท์ พี่น้องชาวไทยพุทธ จำชื่อท่านไว้นะครับ ท่านยื่นฟ้องคณะกรรมการกลางอิสลามและเจ้าหน้าที่ กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ร่วมกันสมคบคิด เพื่อ ให้มีการออกตราฮารานเรียก เก็บเงินภาษีจากประชาชนโดยไม่ได้เก็บเข้ากระทรวงการคลัง ตั้งตัวเป็นแก๊งรีดไถเงินประชาชน ดังที่ผมนำเรียนในคลิปต่างๆแล้วยืนยันเป็นพยานหลักฐานได้นะครับว่า พวกเราวิเคราะห์พฤติกรรมของคณะกรรมการกลางอิสลามหลายเรื่อง มีพฤติกรรมดำเนินการในลักษณะเป็นองค์กรการเมือง คำว่าองค์กรการเมืองก็คือองค์กรในการดำเนินกิจกรรมเพื่อการยึดอำนาจรัฐ ออกกฎหมาย บังคับใช้กับคนในประเทศ เพื่อให้ตนเองได้ประโยชน์ได้สิทธิประโยชน์ทางอำนาจการปกครองและได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่อ้างคำว่าศาสนาแท้ที่จริงแล้ว พฤติกรรมนั้นเป็นองค์กรการเมืองนี่คือคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยกำลังสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา พี่น้องชาวไทยพุทธจะต้องรู้เรื่องนี้นะครับ พี่น้องชาวไทยทั้งหมดจะต้องรู้เรื่องนี้ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่จะสร้าง นะครับอันตรายต่อบ้านเมืองเราจำเป็นจะต้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดได้รู้เรื่องนี้จากผม ไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ในสภาความมั่นคงหรือไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธเองชาวพระเองต้องรู้สิ่งเหล่านี้ ถ้าเรารู้สิ่งเหล่านี้เราจะรู้เลยว่าประเทศไทยของเราตกอยู่ในสภาวะอันตรายที่สุด ซ้ายก็กินภาษีประชาชนขวาก็กินภาษีประชาชน หน้าก็จะเอาเปรียบประชาชนหลังก็จะเอาเปรียบประชาชนคนไทยประชาชนคนไทยจึงอยู่ในอาการที่น่าห่วงที่สุดครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับจำเป็นจะต้องปฏิวัติ บ้านเมืองกันแล้ว เพราะ ประเทศไทยของเรานั้น โดยนายทุนโดยทหารเผด็จการโดยต่างประเทศ ต่างที่จะให้ประเทศไทยของเราตกอยู่ภายใต้อำนาจของตนเอง นะครับโดยที่ชาวไทยไม่รู้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น การสมยอมกันของนักการเมืองสมุนบริวารเผด็จการหรือข้าราชการในกระทรวงทบวงกรมต่างๆกับบุคคลที่จะมาตักตวงผลประโยชน์ของประเทศชาติ เรียกว่าจิตสำนึกในการขายชาติขายแผ่นดินเนี่ย เราจะต้องเฝ้าระวังช่วยกันและร่วมกันเข้ามาตรวจสอบเช็คบิลจับพวกนี้เข้าคุกให้หมด จับพวกนี้เข้าคุกให้หมด มาตราไหนที่จะจับเข้าคุกได้มาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับ เราจะใช้มาตราหนึ่งห้าเจ็ดรวมคนไทยผู้รักชาติด้วยกัน ผมเองขอเป็นหนึ่งในพลังของนักกฎหมายทั่วประเทศ ที่จะร่วมกันปกปักรักษาแผ่นดินของเรา ใช้มาตราหนึ่งห้าเจ็ดนี่แหละครับเดินงานปกป้องบ้านเมืองของเรา พร้อมๆกับปฏิรูปเปลี่ยนแปลงปฏิวัติความคิดทางการเมืองของเราอย่าให้คนเหล่านั้นมาร่วมกันขายชาติขายแผ่นดินเหมือนเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ขายถูกขายชาติถูกขายแผ่นดินโดยเราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ วันนี้เราต้องลุกขึ้นมาร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ นั่นคือสิ่งที่ผมแลเห็นและก็วิเคราะห์ให้พี่น้องชาวไทยได้แลเห็นสัญญาณที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ชาวพระทั้งหลาย นะครับพี่น้องชาวไทยผู้รักชาติทั้งหลาย ถ้าเห็นว่าอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องในบ้านเมือง ถนนทุกสายอย่าลืมมุ่งสู่อำนาจเจริญ สำนักงานคุ้มครองปกป้องและสืบทอดพระพุทธศาสนาที่จังหวัดอำนาจเจริญ นะครับโดยผมทนายโสนิ สุวรรณีกับคณะพร้อมที่จะร่วมมือกันในการปกป้องบ้านเมืองและฟื้นฟูบ้านเมืองปฏิวัติบ้านเมืองโดยสันติครั้งนี้ร่วมกันทั้งชาติศาสนาร่วมกัน นะครับ ในแต่ละคนมีโทรศัพท์ใต้คลิปไว้ตลอดติดต่อประสานงานมานะครับให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยแค่นี้ นะครับวันนี้ขอพบกับพี่น้องชาวไทยแค่นี้ขอความสุขสวัสดีความดีคุ้มครองความ น้ำจิตน้ำใจพวกเราช่วยกันนะครับครับสวัสดีครับ